ครับเจอกันคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์กันบ้าง ฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์มันมีโก่งด้วยเลยสำหรับคนอาจจะสงสัยนะครับ เคยเจอแต่รถยนต์รถกระบะนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันมีโก่งมีทรุดยังไงนะจะพาทุกท่านมาชม ข้างหน้านี่เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นตระกูลยามาฮ่านะครับ เห็นเขาบอกว่า เอ็น Max หรือ X Max นี่แหละ สูบเดียวนะครับ ฝาน้อยๆนี่แหละแต่ว่ามันจะ เกิดน้ำอาการน้ำดันหม้อน้ำได้อย่างไรนะครับจะพาท่านปาด ซึ่งการปาดฝาตัวนี้มันจะใช้ มีดนะครับมีดคาบายนะครับ แล้วก็ปาด ผมได้แต้มสีปากกาเมจิกไว้แล้วล่ะนะครับถ้า ปาดไปจุดไหนไม่เจอนะครับไม่ขาวที่ว่าปาดแล้วมันยังเห็นสีเมจิกติดอยู่นะ เราก็สันนิษฐานได้ว่าตรงนั้นมันทรุดนะครับ บางคนก็จะใช้วิธีเอากระดาษทรายนะครับเอาแผ่นกระจกรองนะ แล้วบางคนก็จะใช้วิธี ไปลงกลึงนะครับ บางคนก็จะให้หัวกลึงนะครับแท่นกลึง จับนะครับจับแล้วก็ปาด แต่ถ้าใครมีแท่นปาดหน้าแท่นใส่หน้านะครับเหมือนในคลิปนี้ก็จะใช้แท่นเลยนะครับ แท่นปาดหน้าใส่หน้าในการ ปาดชิ้นงาน มันก็จะ ค่อยๆนะครับปาดเยอะไม่ดีนะครับ ปาดเยอะแล้วก็เสริมไปกินเยอะสังเกตเลย รอยมีดกำลังกินไปพอผิวๆนะครับ กินแตะๆนะครับไม่กินเยอะ ปกติปาดหน้าก็จะวัดขนาดของลูกสูบด้วยนะครับถ้าลูกสูบมันเกือบชนเราก็ควรจะปาดออกด้วยหัวลูกสูบนะ บางที่ก็ขาวหมดบางที่ก็ยังมีรอยปากกาเมจิกอยู่สังเกตไหมครับ นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าทำไมมัน น้ำดันนะครับมันไม่จบนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับเป็นพอเป็นเงาเงานิดๆหน่อยๆนะครับที่เป็น ตรงที่รอยประเก็นมังกรนะครับ ถามว่าวิธีนี้ใช้ได้ไหมนะครับ ก็ ตอบว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป๊ะเหมือนที่โรงงานนะครับ แต่ส่วนมากแล้วรถมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยได้ปาดนะครับ เพราะว่า อ่ามันสูบเดียวนะครับใส่ประเก็นเข้าไปมันก็กดอยู่นอกจากมันทรุดเยอะๆนะครับ ทรุดเยอะๆเคยเจอนะครับทรุดเยอะๆแล้วบางครั้งมันปาดไปไม่ได้นะครับ ปาดออกมันก็ มันออกเยอะมันไม่ดีมันไม่เหมือนรถยนต์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรถแต่งก็เขาก็คงจะปาดนะครับ ควักเบ้ากีกเบ้าอะไรก็สับของเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ในการปาดหลายคนอาจจะ อยากจะรู้ราคานะครับ ราคาในการปาดตัวนี้ก็ แล้วแต่สถานที่นะครับ บางที่ก็ หกสิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท สองร้อยแล้วแต่ที่เลยนะครับ มันไม่เหมือนกัน ต้นทุนแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันราคาก็จะไม่เหมือนกันไปด้วยนะครับ ปาดออกแล้วก็จะประมาณนี้ นะ ก็ มา เกือบนะครับ แต่แตะดูนะครับ ที่ก็ใส่ออกเยอะไม่ดีปาดออกเยอะไม่ดี ก็ใช้ปากกาเมจิกในการ นะครับ ตรวจนะครับเนี่ยส่วนมากมันจะออกมาเนี่ยถ้ามันข้ามมามันก็แลบนะครับ สังเกตรอยปากกาน้ำเงินมันยังอยู่นะครับมันยังไม่หายหมดเนี่ย ก็ต้องปาดออกอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครไม่ปาดก็ต้องใช้วิธี ทากาวนะครับ อันนี้ก็คือปาดออกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งก็คือ มันไม่ถึงมิลนะครับหนึ่งมิลมันก็มีสิบจุด ในหนึ่งมิลมีสิบจุดนะครับปาดออกไปจุดหนึ่งก็ ไม่ถึงครึ่งมิลด้วยนะครับ ครึ่งมิลก็ห้าจุดนะครับ ครึ่งมิลห้าจุดหนึ่งจุดก็ไม่ถึงครึ่งมิล ครับเสี้ยวเล็กๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้เอาให้ลงดูเพื่อสำหรับคนที่ ไม่เคยเห็นนะครับว่า เวลาเขาแก้ปัญหานะครับปาดสูบฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย น้ำแห้งน้ำหายบ่อยน้ำดันออกหม้อน้ำฝาหม้อน้ำดันพุ่งออก นะครับ สำหรับรถมีหม้อน้ำนะอันนี้พูดถึงรถมีหม้อน้ำบางรุ่นก็ไม่มีหม้อน้ำนะครับบางรุ่นก็จะมีหม้อน้ำรุ่นนี้จะมีหม้อน้ำนะครับใช้น้ำเลี้ยงเพื่อระบายความร้อน ที่เสื้อสูบฝาสูบนะครับ เขาออกแบบมาให้ขี่ได้ไกลๆยาวๆนะครับ เหมือนเสื้อลมนะครับแต่ว่าหรือทีนึงนี่ก็ต้องทำใจนะครับใครที่ซื้อรถที่มี การระบายความร้อนในเรื่องของหม้อน้ำนะครับ ช่างที่เขารับซ่อมก็เขาก็จะประเมินราคาตาม นะครับ งานนั่นแหละครับ ส่วนมากรถที่ซีซีสูงๆนะครับ ตั้งแต่ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบขึ้นไปส่วนมากเขาจะ เน้นระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับ ถ้าซีซีต่ำเขาก็ ระบายความร้อนในอากาศก็คือไม่ใช้ระบบน้ำหล่อเย็นเข้ามาช่วย ก็แก้ไขนะครับ บางครั้งก็การทำงานมันก็ ไม่สวยเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะมาให้ชม
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ เจ็บไหม
N Max หรือ X Max ก็ไม่มั่นใจนะบางคนก็บอก N X นะครับ เอาเป็นว่ามันนี่คือฝาสูบมอเตอร์ไซค์แล้วกัน มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็ ถ้าเป็น S Max N Max เสื้อได้ซิลหรือเปล่า เห็นบอกเขาบอก บางคนก็บอกคว้านได้คว้านไม่ได้เหมือนกันเสื้อสูบ แต่ว่าซื้อ ถ้าไม่ซ่อมมันสุดนี่ถ้าเราไปซื้อใหม่มันแพงนะ หลายพัน ถ้าปาดหรือแก้ไขทำอย่างนี้มันก็ ลดทุนลดต้นทุนลงมาหลักร้อยก็ใช้ได้ครับ บางคนเห็นมันว่ามันโก่งมันสุดอะไรนี่ ทิ้งซ่อมไม่ได้นะครับ ซ่อมได้นะครับเอาปาดนะครับหาโรงกลึงใกล้บ้านนะครับผม หาโรงกลึงใกล้บ้านให้เขาปาดให้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เอามาให้ดูใครรู้แล้วก็ ผ่านๆไปนะครับใครไม่รู้ไม่เคยเห็นก็นั่นแหละ ดูเป็นแนวทางครับผม หน้าเขาปาดหน้าฝารถมอเตอร์ไซค์ แก้ปัญหาน้ำโก่งไอ้ ฝาโก่งฝาสุดน้ำดันหม้อน้ำเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ